ครับหลังจากที่เราได้เรียน อักขระไปครบทุกตัวแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดู ไม้นะครับสระ ในภาษาไทยเป็นว่าสระนะครับ ในภาษาล้านนาเป็นว่าไม้นะครับไม้ฮะ ไม้หรือสระเนี่ยนะครับมาทีนี้เราจะไปแบบ ไวๆได้รายละเอียดเรายังบ่อู้ถึงได้นะครับเรามาหู้จัก หน้าตาก่อนนะครับ ไม้ อ่า ไม้กะนะครับ ไม้กะอ่าไม้กะ อันนี้ก็ อ่าก็ถ้าเทียบในภาษาไทยก็สระอะนั่นแหละครับครับ อ่าสระอะนะครับครับ สระอะนะครับอ่าไม้กะนะครับอืม อันนี้ห้องว่าไม้กะนะครับ อ่า ไม้กะนะครับอ่าไม้กะอ่า ต่อไปนะครับอืม อ่า ไม้กาครับไม้กานะครับมา อันนี้ก็ อ่าก็สระอานะครับไม้กาครับอ่า ไม้กานะครับ อันไม้บะเขียนแล้วนะครับอ่า อ่าไม้กานะครับ อ่าไม้กับเขียนข้างหน้าแล้วนะครับกานะครับ มันมีอยู่สองตัวนะครับ อ่าไม้กาน้อยกับไม้กาวงนะครับ อ่าไม้กาวงก็คืออ่าไม้กาอย่างนี้แหละครับแล้วมันเป็นวงใหญ่ๆอย่างนี้นะครับมา ไม้กาวงนี่อ่าก็จะใจ อ่าอยู่ห้าตัวนะครับ ก็คืออ่าใจกับตัวกะนะครับ กะ ตัวกะนะครับตัวตะนะครับมาตัวทะนะครับ อ่า ตัวทะตัวบะนะครับตัววะนะครับอ่ามีห้าตัวนะครับที่ใจนะครับ อ่าไม้กาอันนี้กับไม้กานะครับมา อ่ามันมันวงได้แล้วครับมันในภาษาไทยก็คือไม้กานั่นนะครับ อ่าไม้กานั่นนะครับอ่า ครับต่อไปก็คือไม้กำนะครับ ครับไม้ก๋ำนะครับมาไม้ก๋ำก็ ในภาษาไทยก็คือ อ่าสระอำนั่นแหละครับมา อ่านะ ก็คือไม้ก๋ำนะครับไม้ก๋ำ ต่อไปก็อ่าก๋ำนะครับ อ่าอ่านว่าก๋ำนะครับก๋ำ ต่อไปก็คือ ไม้กินะครับ อ่าไม้กินะครับไม้กิก็อ่าในภาษาไทยก็ อ่าก็คือสระอีนี่แหละครับไม้กินะครับไม้กินะครับ อืม กินะครับอ่านว่ากินะครับ อ่าอ่านว่ากินะครับมาต่อไปก็คือไม้กี่นะครับ ไม้กี่ อ่าไม้กี่ก็คือสระอีแล้วครับอ่า อ่าไม้กี่นะครับไม้กี่นะครับ อ่าไม้กี่นะครับ ต่อไปก็คือ ไม้กือนะครับ มันไม่มีสองตัวนะครับอ่าก็คือ ไม้กืออ่า กือนะครับ แต่ก่อนในภาษาโบราณเปิ้น ไม้กือไม้กือนี่มันใจร่วมร่วมกันนะครับ อ่ามัน อ่าไม้กือไม้กือเนี่ยนะครับอ่า ไม้กือนี่มันค่อยมีนะครับมันเพื่อจะใจไม้กือเนี่ยมันแทนไม้กือด้วยนะครับอ่า กับประเดี๋ยวนี้เขาก็เขียนให้มันถูกต้องมาได้ว่าว่าอ๋อเป็นไม้กือไม้กือนะครับอ่า อ่ากือนะ อ่ากือนะครับมากือกือ กือนะครับอ่ากืออ่านว่ากือนะครับ กือ อ่า อ่านอ่านบ่ออกก็ใส่อ่านนี่ให้กำหน่อยก็ได้เอา อ่าก็พอจะได้แล้วกือกือกีกี เอาใส่ให้หน่อยก็ได้ กือกืออ่า อ่าทีนี้ก็ อ่า ไม้กุนะครับ ไม้กุก็สระอุนะครับอ่า ไม้กูนะครับไม้กูก็สระอูนะครับมาไม้กูนะครับมา อ่าก็คือ อ่าไม่ ไม่กุไม่กูนะครับมา อ่าไม่กุไม่กูนะครับอ่า ต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปก็คืออ่า ไม่เกะนะครับ ไม่เกะนี่ก็ มาก็คล้ายๆภาษาไทยนะครับไม่เกะนะครับ คล้ายๆคล้ายๆกันนะครับอันไหนบ่เหมือนเลยจะบอกเงี้ยนะครับ เกะนะครับเกะ อ่ามันก็สระเอะนะครับในภาษาไทยนะครับ อ่าไม่เกะนะครับ อ่าเกะนะครับอืม ไม่เกะก็กู้ก็ไม่เก๋นะครับ ไม่เกะก็กู้ก็ไม่เก๋นะครับ ครับก็อ่านว่าเก๋นะครับ อ่าไม่เก๋นะครับอ่าทีนี้ต่อไปก็คือไม่แกะนะครับ แกะแกะนะครับ แกะนะครับอ่าแกะแกะ อ่าแกะแกะนะครับเกะเก๋ แกะแกะ แกะ แกะ อ่ามัน อ๋อทีนี้ เขียนบนก่อนนะครับ เอาไว้ตรงลุ่มเนี่ย อ่า แกะแก่นะครับ อ่าแกะแก่นะครับ ต่อไปก็คืออ่าทีนี้แหละครับ อืม โกโกนะครับมาโกโก ไม่โกนะครับ โก อ่าโกโก อันนี้ยังเหมือนอยู่นะครับเหมือนอยู่ฮะ อ่าอ่านว่าโกโกนะครับอ่าโกโก อ่าอ่านว่าโกนะครับโก อ่าไม่โกนะครับอ่า ต่อไปก็จะเป็น อ่า โกโกแล้วก็ทีนี้เก๋าอ่าไม่ อ่าอ่ามีมตัวอยู่ครับไม่มีมตัวนะครับ อ่านี่มันคล้ายไม่เก่านะครับอ่า อ่าอย่างนี้นี่ไม่โกบาลีนะครับโกบาลีอ่าถ้า ถ้ามีไม่ซัดอย่างนี้ เก๋าไม่เก๋านะครับอ่าอ่าไม่โกบาลีนะครับอ่า อันนี้ก็คือไม่โกนะครับ โกบาลีนะครับอ่าบาลี อ่าภาษาบาลีเปิ้นอันนี้คือไม่โกนะครับอืม อ่าคือไม่โกบาลีนะครับ อ่าเวลาไปเรียนภาษาบาลีก็ท่านก็คงจำไปเลยนะครับไม่โกบาลีนะครับ ต่อไปแล้วครับอืมต่อไป ไม่โกบาลีที่นี่มันเป็นอ่า ไม่เก๋าอ่าอ่าอันนี้คือไม่เก๋านะครับอันนี้โกนะครับโกบาลีนะ ถ้ามีไม้ซัดนี่นะไม้ซัดอันนี้ไม้ซัดนะครับ ไม้ซัดก็ อันนี้เป็นไม้ ไม้เก๋านะครับอ่าไม้เก๋า ไม้เก๋าก็ เทียบภาษาไทยก็คือสระเอานั่นแหละครับอ่าสระเอานะครับ อ่าไม้เก๋านะครับ ไม้เก๋านะครับไม้เก๋า อ่าไม้เก๋านะครับ ต่อไปนะครับ อ่า ไม้เกาะนะครับ อ่าเกาะก่อนะครับอ่าทีนี้มัน อ่าสังเกตนะครับไม้โกก็ไม้เก่า ไม้โกบาลีนะครับก็ไม่อันนี้จะจะไปสับสนนะครับอ่าเดี๋ยวว่าเราประกอบคำเนี่ยเราก็ก็ ฮือฮือรายละเอียดคำนะครับ ทีนี้ไม้เกาะนะครับมันอ่าไม้เกาะในภาษาล้านนากับภาษาไทยเหมือนกันนะครับอ่าไม้เกาะของภาษาล้านนาเพิ่นจะใส่ไม้โกอี้นะครับอืม แล้วเอาอะกันย้อนไว้ทั้งลุ่มอย่างอี้นะครับอ่าแล้วก็มีไม้กะอย่างอี้นะครับอ่าประกอบกันเป็น อ่า ไม้เกาะนะครับไม้เกาะนะครับ ไม้เกาะก็กู้ก็ไม้ก่อนะครับไม้ก่ออ่าไม้ก่อมันมีนิกหิตอย่างนี้นะครับมา อ่านิกหิตอย่างนี้นะครับมาก็แล้วก็มีอากันย้อนอยู่ลุ่มนี่นะครับ ไม้เกาะนะครับอ่าไม้เกาะ อ่าเป็นไม้เกาะนะครับ อ่าเกาะนะครับเกาะ อ่าอ่านว่าเกาะนะครับอ่าเห็นไหมมันมันต่างกันนะครับเวลาเราปริวรรตต้องเป็นไม้เกาะอย่างนี้นะสระอ้อเนี่ยนะครับอ่า ไม้ก่อนะครับอืมไม้ก่อ อ่าไม้ก่อคือสระอเนี่ยแหละครับอ่าไม้ก่อนะครับอ่า ไม้ก่อนะครับอืม ไม้ก่อนะครับ อ่าอ่านว่าก่อนะครับมา ทีนี้อ่า ทีนี้อ่าไม้ก่อนี่นะครับถ้าสมมติว่า อ่าในกรณีที่มันมีตัวสะกดนะครับไม้ก่อ อ่า ถ้ามีตัวสะกดนะครับอืม อ่าตัวสะกดนี่มันตัวนะครับเปิ้นจะตัดไอ้ ตัวนิคหิตอ่าไม้กังนี่ออกไปนะครับนิคหิตเนี่ยนะครับมา อ่าอันนี้อันนี้คือไม้ก่อ ฮะตัว สะกดนะครับอ่าสมมติว่าเป็น อ่า ตัวกอดนะอันอย่างมันน่ะกอดออดอันอย่างมันน่ะแล้วแต่มันคกอันอย่างก็แล้วแต่นะออกออกอันอย่างนั้นมันมีตัวสะกดนะเพื่อจะตัดตัวข้างบนนี้ออกนะครับ อันนี้ก็คือไม้ก่อเหมือนกันนะครับไม้ก่อนะครับ ครับต่อไปก็คือ ไม้ไม้กัวนะครับ ไม้กัวนะครับ ไม้กัวนี่มัน อ่ามันมีไม้กงนี่ด้วยนะครับอ่า อ่าจำไว้ดีนะไม้กัวนะครับ กัวนะครับกัวก็กู้กับกัวนะครับกัว อันนี้ไม้กัวนะครับมา อ่าท่านจะไปงงกับอ่า อ่าต่อด้วยอ่าไม้ซัดเลยนะครับมาเดี๋ยว ไม้กักนะครับอ่าต่อเลยต่อไม้กักเลยนะครับมาทีนี้จะจะได้ฮื้อได้ ได้จำไว้นะครับมา อ่าไม้กัวนะครับ กัวอ่า อ่าไม้ไม้กัวก็คืออย่างนี้นะครับมา นี่ครับไม้กัวครับกัว อ่าอ่านว่ากัวนะครับกัว อ่ากัวนะครับกัว กัวนะครับไม้กัวนะครับกัว อ่าไม่กัวกับสระอัวนั่นแหละครับอ่าไม้กัวนะครับ อ่ากัว อ่าที่นี่ท่านจะไปงงตอนเอ๊ะว่า ไม้กัว มันมันอย่างเป็นอย่างอี้นะครับอ่าแล้วก็อย่างอี้มันเป็น ไม้กักนะครับอืม ทีนี้มาผันเสียงมันเหมือนกันนะครับอ่ามาเหมือนกันนะครับไม้กัก อ่าอันนี้คือไม้กักนะครับมา อันนี้ไม้กักนะครับมีอันเดียวเนี่ยนะ เวลาผันอ่าเสียงธรรมดามันก็ใจไม้หันอากาศหรือไม้ซัดเนี่ยนะครับ ไม้กักเนี่ยนะครับอ่าใจไม้กักนะ ไม้กักไม้กันไม้ผลไม้อะไรอย่างเนี้ยมัน มันอ่าโง งังนัง อันนี้มันใจอันเพนะครับอ่าแล้วสระอัวเหรออ่าตัวมันใจเพอย่างเงี้ยนะท่านจะไปงงนะเวลาเขา ไปอ่า <laughs> มันมันจะมีใหม่ๆมันก็งงกันเอ๊ะอันนี้มันอย่างใดนะมันจะซับซ้อนกันนะครับมาพยายามจำไว้ดีนะครับ ครับต่อไปอ่าถ้าว่าอ่า เป็นไม้กัวเนี่ย กรณีไม้กัว อ่า กรณีไม้กัวที่มันมีตัวสะกดนะครับมา อ่าเปิ้นบอกว่า ฮือตัดอ่า อ่าให้ฮือตัดไม้กงนี่ออกไปนะครับเนี่ยไม้กงนะครับมาตัดออกไปแล้วให้เหลือแต่เต้าอี้นะครับมา อ่าอันนี้ก็ไม้ ไม้กัวเหมือนกันนะครับกัวแต่ อ่าไม้ไม้กัวนะครับอืม ไม้กัวแต่มี ตัวสะกดนะครับ อ่าตัวสะกดนะครับอย่างกวดอ่ากวดอย่างเงี้ยนะมันมีสะกดอ่ะเพื่อจะตัดไม้กงออกนะครับอ่า ก็ก็ให้จำไว้นะครับมาต่อไปนะครับไม้ต่อไปนะครับ ไม้เกี้ยนะครับเกี้ยเกีย เกี้ยนะครับ เกี้ยนะครับมาเกี้ยนี่มันจะมีตัวญะนะครับญะตัวนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวญะเป็นหางนะครับมาแล้วก็ไม้กะเหียไม้เกี้ยนะครับ กู้กับไม้อย่างกู้กับไม้เกียนะครับเกียเกียเกียนะครับ ก็จำไว้เป็นกู้เป็นกู้นะครับว่ามันเป็นไอ้อ่าคีไม้เกียนะครับอ่าไม้เกีย เกียนะครับไม้เกียอ่า อ่าอย่างนี้มันมันประกอบเป็นภาษาไทยแล้วมันก็ อ่าใส่ให้ไปหน่อยนะครับเกียนะครับ อันนี้เราครับอันนี้ประกอบเป็นภาษาไทยกับเกียนะครับมา อ่าใส่ให้ไปหน่อยเป็นอย่างนี้นะครับมาไม่เกียก็ไม่เกียนะครับ อ่านว่า เกียนะครับ เกียอ่าอ่านว่าเกีย อ่าอ่านว่าเกียนะครับอ่า อ่าที่นี่กรณีที่ ไม่เกียเนี่ยนะครับอืม ไม่เกียถ้าสมมติว่า มีตัวสะกดอ่ามีตัวสะกดนะ เปิ้นเปิ้นจะตัดไอ้ไม่เก๋ออกนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าไม่เกียเนี่ยครับอ่า อ่า เวลามีตัวสะกดเปิ้นเปิ้นตัดไอ้ เปิ้นตัดไอ้ อ่า ไม้เก๋ออกนะครับแต่เวลาปริวัตินั่นมันก็อ่าฮู้ไว้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับอ่า อ่ามันมันก็คืออย่างนี้แหละครับอ่านี่นะครับนี่นะครับอ่า ก็อันนี้ก็คือไม้เกี่ยอยู่ดีนะครับไม้เกี่ย ไม้เกี่ยที่มีตัวสะกดนะครับมา อ่าอย่างอย่างเช่นตัวไหนครับอ่าอย่างเช่นอ่า เจียงนะครับเจียงอ่า เห็นไหม เจียงเห็นไหมเปิ้นจะมีแค่นี้นะครับเปิ้นเปิ้นมีไม่เก๋นะครับอย่างนี้นะอ่ามาเจียงนะครับเจียงเจียงใหม่อย่างนี้ครับอ่านะครับ อ่าต่อไปก็ ก็คือ ไม่เกลือนะครับเกลือเกลือฮะ เกลือนะครับ ไม่เกลือนี่อ่าก็ อ่าจะใช้ไม้กี้หรือไม้เกืออีกก็ก็ได้นะครับก็สุดแล้วแต่นะครับ ไม้เกลือนี่ อ่า ไม้เกลือนี่จะใช้สระอีไม้กี้หรือไม้เกือก็ได้นะครับไม้เกลือนะครับ อ่าไม้เกลือนะครับไม้เกลือนี่มันจะต้องมี มันต้องมีอะสองตัวนะครับอะกันจ้อนนะครับอะกันจ้อนแล้วก็อะตัวกันนี้เป็นตัวสะกดนะครับ แต่ถ้าสมมติมีตัวสะกดแล้วก็เอา ตัวอะเปลี่ยนตัวอะนี่เป็น ตัวสะกดนะครับอ่าไม้เกลือนะครับ ไม้เกลือนะครับ อ่าเกลือนะครับไม้เกลือนะครับเกลือ อ่าไม้เกลือนะครับอ่า เวลาเราปริวัตินี่มีตัวเดียวนะครับอ่า แต่ถ้ามีตัวสะกดก็ มันก็จะเพิ่มตัวสะกดมาเป็นตัวนะครับอ่า อย่างเช่นเหมือนอย่างนี้นะครับอ่า อ่า เอาไปเขียนข้างบนป่วยแล้วครับอ่าเอามาวางลงวางลงนี้ อ่าเกลือนะครับมาเวลาเราปริวาสก็มีตัวเดียวนะครับอ่า เกลือ อ่าปริวาสมันมีตัวเดียวนะครับอ่าแต่เวลา เวลาเขียนเป็นภาษาล้านนามีสองตัวนะครับเกลือเกลือนะครับ อ่านว่าเกลือนะครับอ่าต่อไป อ่า เกลือเกลือ อ่าต่อไปเกอะเก๋อนะครับ เกอะนะครับอ่าเกอะมันก็สระเอะแล้วมันก็อ่า ก็มีต้องมีสระเอนะฮะ อ่ามันมีไม่กี่นะครับ ในภาษาล้านนาเนี่ยมันบ่เหมือนภาษาไทยล้านนาครับอันนี้ก็แตกต่างกันแถมน้อยนะครับอ่า อ่ามันมีอันนี้เกอนะครับเกอ ถ้าเกอมันก็มี มีเอ่อไม่กะนะครับมาเกออ่าเกอก็คือ อ่าบ่มี อ่า อ่าเนี่ยเกอเกอนะครับเกอนี่มันมีสระนะครับมาเห็นไหมครับ ทีนี้ก็คืออ่าไม้ อ่า อ่าบ่มีเวลาเรา อ่าปฏิบัติบ่มีไม่กี่นะครับอ่าเกอะนะครับอันนี้สระเอะนะครับสระเอะ สระเอนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่า มันมันตรงกันข้ามกับภาษาไทยนะไม่เกอะนะครับไม่เกอะ เกอะนะครับไม่เกอะ อ่าไม่เกอะไม่เกอะนะครับ อ่าท่านจะไปงงนะครับอ่าเพราะมันมันมันบ่เหมือนนะมันบ่เหมือนนะครับ ทีนี้ไม้ไก่นะครับ ไม้ไก่อ่าไม้ไก่บาลี อ่าไม้ไก่บาลีก่อนนะครับเอาคำว่าไก่บาลีก่อนนะครับ ไก่บาลีนี่ก็จะมีตัวเนี้ยสองตัวนะครับตัวเนี้ยนี่ตัวนะครับและตัวเนี้ยห่างนี่ตัวนะครับ อ่าอย่างเช่น ไผ่เนี้ยอ่าไผ่ญาอ่า ใจเนี้ยใจญาอ่าอย่างนี้นะครับมาก็ อย่างเช่นนะอันนี้มันเป็นไม้ไก่บาลีนะครับไม้ไก่บาลีมีสองตัวนะครับ อันอันนี้จะเห็นน้อยน้อยที่สุดนะครับบอกบอกค่อยได้เห็นนะครับ อ่าอันนี้ตัวเนี้ยมีสองตัวนะครับ ไม้ไก่นะครับอ่าอันนี้ก็ไม้ไก่นะครับ ไก่บาลีนะครับ อ่าไก่บาลีนะครับอ่าอย่างนี้ตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่น อ่านี่นะครับ ไผ่ยะนะครับไผ่ยะ ไผ่นะครับเป็นไผ่นะครับไผ่ยะยังไปเขียนยี่นะไผ่ยะนะครับ อ่าทีนี้มันมีแถมอันหนึ่งครับไม้ไก่บาลีเปิ้น เปิ้นใจอ่าสไลด์เนี่ยนะครับอ่าก็อย่างนี้นะครับอ่า อ่ามันมีมันมีตัวหยะอย่างนี้นะครับตัวหยะ เป็นหางนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ อย่างอย่างเช่น ใจนะครับอ่าไทยอย่างมันนะเยอะแยะนะอ่าใจ ไตนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะได้ได้หมดนะครับได้หมดนะครับอ่าอันนี้ก็อันนี้ก็ ไม้ไก่บาลีเหมือนกันนะครับมา ไก่เนี้ยเนี่ยนะครับมา อ่าอันนี้ก็ไก่บาลีเหมือนกันนะครับอ่าอ่ามาเขียนละอ่าทีนี้ไม้ไก่ทั่วไปนะครับ ไม้ไก่อ่าไม้ไก่ทั่วไปก็ตัวเดียวนะครับมีนะครับไม้ไก่นะครับอ่า ไม้ไก่นะครับไม้ไก่ในภาษา อ่า ล้านนานะครับมีตัวเดียวเนี่ยนะครับไม้ไก่นะครับไม้มีตัวเดียวเนี่ยครับอ่า อ่าไม้ไก่นะครับ อ่าต่อไปครับอันสุดท้ายก็คือ ไม้อ่า ไม้ไก่ไม้ม้วนเนี่ยนะครับมา บอกให้หานักนะครับตัวนี้นะครับ ไม้ไก่อย่างนี้ มันก็คือไม้ไก่เหมือนกันนะครับอ่า อ่ามันมันบอกให้หานักนะครับ ไม้ไก่เหมือนกันนะครับมา บอกให้ได้ใจนะครับอ่าแต่ก็ไผ่จะใจก็สุดแล้วแต่นะครับอืม มันก็คือไม้ไก่เหมือนกันนะครับมา อ่าหมดยังครับ ไม้โกนะครับ ไม้โกมียังครับโกโก มีแล้วอ่าโกบาลีนะครับมาอ่าหมดแล้วนะครับครบไม้แล้วนะครับ ก็มีตัวเย็นนะครับ อ่าต่อไปมันก็จะมีไอ้ เพื่อนห้องว่าไอ้ เป็นเครื่องหมายอย่างต่างๆอยู่ยังยังยังมีอยู่นะครับอ่าเป็นเครื่องหมายประดับมานะครับมา ครับเอาเอา สระเอาไม้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ